สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่คอกฮ้อยขวัญครับหรือคอกควายอรดาครับบ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับพร้อมฮ้อยขวัญแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับฮ้อยขวัญซำสูงครับ
ถ่ายทำเสาร์วันที่20เดือน7ปี67ถ่ายทำช่วงวัน10โมงกว่าๆแต่วันนั้นก็คึมอยู่
<laughs> ดีแล้วมันบ่ตก
<laughs> นี่ครับ มาจากตัวครับฮ้อยขวัญมานี่
มื้อนี้ก็หลายโตอยู่ครับ
บอกเลยว่าเด็ด แม่ท้องแม่ใส่ใหญ่ๆใส่ยัก
ครับ
ผูล้อ สาวน้อยควายเผือกมีครบครับมื้อนี้มีครบเลย ติดตามให้จบคลิปครับเอาตัวแรกมาละเอียดมาเลยครับ
โตแรกนี่เป็นแม่บอกใส่ไงครับ โตเพื่อนนี่เป็นลูกสาวของล้าน500,000
ไง
ครับ
ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับเนี่ย
ได้ลูกมาแล้ว โตหนึ่งครับ เป็นตัวผู้
ตัวผู้
ครับผม
นี่ครับขออนุญาตซูมจังหน่อยครับหน้าตาทั้งเขา
นี่ครับ
สวยมากครับ ทรงเขาตกขั้นซ่อนสวยครับเบิ้งกระบาลเปิดกว้าง
ควายตัวนี้ตั้งแต่เป็นสาวครับเป็นคนพาเพิ่นไปซื้อครับ ตั้งแต่เพิ่นเป็นสาวครับ
เอาว่าซื้อๆตัวนี้นี่ เอาจริงๆนี่ฮ้อยขวัญเห็นตะโดนแหละ
เห็นตั้งแต่เป็นสาวครับแต่ท่านได้ลูกครับ
เป็นผู้พาไปซื้อด้วยซ้ำครับ
แม่นครับราคา เกือบหลัก300,000ครับ
แม่นครับผันกล้วยใส่นี่เนาะช่วงว่างปีที่แล้ว
ครับ ตอนไปซื้อนะเพิ่นสูง140
เราก็มาได้ลูกน้ำเพลินตัวหนึ่งเป็นตัวผู้
ครับผม
เห็นนะครับผมก็เห็นกันลูกเพิ่น เห็นน้ำกันแหละครับแล้วเบื้องมือนี้ได้โอกาส
ครับ
เอาออกมา เปิดแบงค์ให้พ่อแม่พี่น้องครับควายในเกียรติราคา 300,000นี่ครับ
งามครับ ครับงาม
สูงเท่าไหร่ครับณตอนนี้นะ
ตอนนี้สูงอยู่ที่144บวกลบ ครับประกันย่างต่ำๆให้กะ142 43ได้ครับ
42 43เป็นควายที่ ใหญ่อ่างลึกเดี๋ยวเบื้องด้านข้างมันนี้คักครับวันนี้เอาเบื้องด้านข้างครับ
ครับ
เงาปานรถไฟ
ยาว เป็น
นี่แหละครับเพื่อนว่าเงาปานรถไฟ
ยาวครับ
ฝาดพูดนะครับ เอิง ปึ๊บโอ้โหครับเบื้องเป็นไดบ่เนี่ย เขาไหลเบื้องตะหนาไปเลยกับบานหัวโหนงโหนกครับหน้าสวยๆเราการเข่าคอลำเหลือมตัวอ่างลึกเงา เงามาก
รับประกันตำนี้ให้
โหครับเบิ้ง เป็นควายที่ smooth งามเอาเบื้องยางครับยางอีกหน่อยครับ
อาจสิเพิ่นอาจสิเบิ้ง บ่สูงคือยัง ควายที่ใส่ใหญ่ทั่วไปแต่เขาใกล้ๆเพิ่นหนุนตาครับ เป็นควายกระดูกใหญ่โค้งสร้างดี
เพราะว่าควายเพิ่นเลิกเขาเบิ้ง
ครับ
ไกลๆก็คือจังเตี้ยแต่มันบ่เตี้ยเด้ครับควายเพิ่น
แม่นครับเพิ่นใหญ่ครับเพิ่นยาว
อ่างลึก เบิ้งครับช่วงไล่หนาเพิ่นกว้างเป็นควายหนาควายลึกควายยาวควายสูงแล้วช่วงไล่หนาครับช่วงไล่หนาเอือกมะพร้าวเพิ่นนี่กว้างๆลึกๆครับขอซูมจังหน่อย
ยก ครับ
เนี่ยครับ
เผาใหญ่
ใหญ่ครับลึกลึกมาก
ครับเป็นควายที่ยืนเชิดดี นี่ครับ ยืนเชิดดี
งามเลยเหรอครับ ขอเบิ้งทั้งนี้นะครับฮ้อยขวัญ ขอเบิ้งทั้งนี้นะ
ไล่ขวางเดี๋ยวครับ
แมนเบิ้งไล่ขวางเพราะว่าจุดเด่นเพิ่นเลยนอกจากนั้นคือเรื่องความยาว
นี่ครับให้เบิ้งจุจุ จุจุใจเลย ครับ
เรื่องความยาวเอาทั้งนี้ครับวะเนี่ยทั้งนี้เขาเห็นแล้วเอาหัวไปทั้งพี่ครับทั้งข้อเลยหัวทั้งพี่ครับเปลี่ยนข้างให้ FC เอาเบิ้งสองข้างเลยครับ
ครับ
เบิ้งครับท้ายหาง ท้ายลำลามหนาหนา หลังแผ่นหลังกว้างมากครับตัวนี้เปเล็บเสียบเลยล่ะ เบิ้งครับ
นี่ลูก หันหน้ามา
เบิ้งโดนๆครับ จัดเล่นได้เลยเหรอครับควายหูควายเชื่องแหงเบิ้งครับเบิ้
หูครับจับได้ครับ
งครับ
เด็กน้อยก็จับได้ผู้ห
นี่
ญิงก็จับได้ครับเนี่ย
เบิ้งครับสวยสวยมากใหญ่มาก เหงามากครับ
เงาครับเป็นควายที่เงาแล้วก็โค้งสร้างใหญ่ๆเลยล่ะท้ายเพิ่นกว้างคักตัวนี้
แม่นครับถ่ายกว้าง
แล้วก็หน้าเขางาม
แบงค์เท่าไหร่ครับแม่นี่
แม่นี่แบ่งอยู่ที่ 89,000 บาทครับ
แม่บอกใส่ใหญ่ใส่หยัก
ครับ
ลำตัวเหงามากเหงามากครับ เหงามากครับบ่ชัดเจนมาเบิ้งโตจริงครับบอกเลยเบิ้งแผ่นหลังมันป๊าดเปเรียบเสียบเด้
ตอนนี้ท้องว่างเลยครับ
ขึ้นบ่ครับขึ้นบ่มีอาการบ่
เพิ่นขึ้นอยู่ครับตอนนี้เพิ่นขึ้นแต่ว่า สงสัยเพิ่นสิอ้วยล่ะครับ
ไว้แล้วเนาะเอาไว้รอบหน้า
ครับ ขึ้นมือเพิ่นขึ้นมือก้อนนี่ครับ
เบิ้งรอบหน้า เอาวางตรงคุ้ยตัวนี้เพิ่นกลับไปนำมาจากผู้เพิ่นพาไปซื้อละห้อยขวัญไปนำคืนมา
ครับ ก็คือบ่ได้นำครับคือเพิ่นจำเป็นเพิ่นได้โทรมาบอกครับก็เลยไปเอาไม้เพิ่นเสือบ
นี่ครับเอาออกมาออกเลยล่ะเปิดราคาให้เพิ่นเลย
ครับ ไปครับผม เพิ่นจำเป็นครับ
ถือว่าซื้อมาแล้วล่ะครับซื้อมาแล้ว
ครับ
นี่ครับเอาเบิ้งเงา บ่ขักแจงได้มาเบิ้งโตจริงครับมื้อนี้จักกี่วางเด้
หายากครับใส่ ควายใส่นี่อายุ ยังสดๆอยู่
แม่นครับลูกแรกนึงนี่ครับ
ก็หายากครับเดี๋ยวนี้บอกเลยล่ะว่าหายากครับต่อไปนี่ก็ ดีดดีดดีดขึ้นแล้วครับถ้าท้องมาตัวนี้ก็
โอ้ความแสง
ความแน่นอนครับ
ความ เงาๆสิเลี้ยงเป็นแม่บอกครับผู้ใดมักพัฒนา
ครับ
เบิ้งขอเบิ้งท้ายนะครับกว้างๆเดี๋ยวให้เบิ้งโดนนะครับ
ไอ้กว้างครับ
นี่ครับเดี๋ยวขอซูมจังหน่อยกว้างมาก แผ่นหลังเพิ่นครับเปเล็บเสียบเลยกว้างมากเป็นแผ่นกระดานเลยครับ กระดูกง่ายแข้งขาดีทุกอย่างดีหมดเลยครับเอาไปจับสัตว์รอบหน้าเลยครับรอบนี้มันเลยมาแล้ว
ครับ
เอาไปจับสัตว์รอบหน้าครับใส่เอาครับมักพอใด ใหญ่ๆอ่างยาวๆสิครับบ่ผิดหวังหรอกครับ โอเคครับตัวต่อไปแล้วครับ ครับให้ขวัญตัวที่สอง
ตัวที่สองครับ
ละเอียดครับ
รายละเอียดตัวนี้ เป็นลูกของแสนอุทัย บวกกับแม่เพิ่นเป็นลูกสาวสิงโต อายุ15 เดือน
เป็นสาวน้อย
ครับสูงอยู่ที่ 133บวกลบ132 33ครับ
เนื้อหนังมาเต็มอีหลีครับ
เนื้อหนังนี่คักครับ
เบิ้งครับการเข่าคอเพิ่น
คอใหญ่
ลำตัว
คอใหญ่ อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนแล้วก็ หน้าสวย
เบิ้งครับ
เบื้องหน้าก้อนครับ เนี่ย ลูกของแสนอุทัยครับเกิดจากการผสมเทียม
เบิ้งครับ นี่ครับ
เนี่ยครับ
สวยเลย หน้าตาทั้งเขากับบานเขาเปิดกว้างหนางาม
นี่ครับหน้างามหน้าคม คมมาก
นี่ครับขอซูมจังหน่อย
นี่ครับ หนาตึ๊บเลย
หนาตึ๊บเบิ้งครับเกือบมะพร้าวกัน
ครับ
โอ้ยโยดเป็นห้างผึ่งหนาเนื้อหนังหนาหนาหลวมหลวมเจ้าเนื้อเลยครับตัวนี้
เจ้าเนื้อครับกินเก่ง
เบิ้งครับลำตัวกับโอ้โห smooth อ่างลึกยาว
ลึกครับเป็นควายลึก เพิ่นอาจสิ เนี่ย
เนี่ยครับเบิ้ง
จับบ่ทันคุ้นมือปานใดเพราะว่า บ่ทันได้ฝึกครับ แต่ว่าฮู้รับประกันฮู้
เบิ้งครับ
ที่ไปที่มาชัดเจนครับ
เบิ้งครับโอ้โหสวยเบิ้งการเข่าคอย่นย่นหนังหลวมหลวมอ่างเลือกหมอการเห็ดแม่บอกเลยครับตัวนี้ เจ้าเนื้อผู้ใดมักสายอ่างตรงตัวนี้
สายนี่สิไปเรื่อยๆครับ
เบิ้งครับ ท้ายเงาหางง่ายๆท้ายกว้างๆผู้หาง
ครับ ให้เพิ่น
เลยคอครับ
เนี่ยครับ เบิ่งคอ
เบิ้ง
เบิ่งคอเบิ่ง
เบิ้งคอ
หน้าอกเพิ่นเบิ่งเนื้อหนังเพิ่นกับความลึกความอ่างเพิ่น เนี่ย แต่ว่าเป็นควายที่หน้างามอีหลีครับ
นี่ครับเบิ้งสวยเบิ้งครับสวยมาก สาวน้อยนี่ครับเอาไปเลี้ยงล้ออยู่
สาวน้อย 15 เดือนลูกแสนอุทัย
พันธุกรรมชัดเจนแน่นๆพันธุกรรม
ครับ
บงห่วงนะครับเราได้เรื่องเจ้าเนื้อเจ้าหนังหมอมการที่แม่บอกมาก
ครับ
ให้เนื้อหลายไหมครับ
สวัสดีเป็นพร้อมนี่ครับ
เอาหวัดดีเป็นพร้อมเตะ
ครับผม
หวัดดีเร็วหวัดดี FC เฮาแล้วหวัดดีจ้า เฮ้ น่ารักเอาไปเลี้ยงได้หลายแบบอ่ะเนี่ย
ครับ
เลี้ยงทั้งเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้เลี้ยงเล่นสวยงามเลี้ยงอนุรักษ์ได้เนาะ
แม่นครับ
ได้หลายอย่างเลยตัวนี้
คือเพิ่น
เฮ้ยยืนหันแล้วครับสวย
ผ่านการฝึก สวัสดีมาแล้วแต่ว่าเพิ่นเป็นควายที่บ่ค่อยผูกเชือกไหมครับ
เบิ้งครับ ครับเบิ้งด้านข้างครับ
ครับนี่ด้านข้าง
นอกจากจะหน้าตาสวยแล้ว ลำตัวเพิ่นก็อ้างหนาลึกเจ้าเนื้อมาก
ลึกครับเจ้าเนื้อ
เบิ้งครับ แม่บอกแม่พันธุ์ให้เนื้อหลายๆจังซี่มันก็เหมาะไหมครับเอาไปเฮ็ด
คือเราพัฒนาต่อไปเฮากะพัฒนาให้เพิ่น
เป็นแม่พันธุ์
โครงสร้างเพิ่นเข้าไปอีกบัดนี้เจ้าเนื้อแล้วโครงสร้างก็สิถือว่าคักครับ
นี่ครับเบิ้ง แบ่งเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้ 59,000 บาทครับ
59,000ครับพันธุกรรมดีๆ
ครับ
แล้วก็เนื้อหนังต้นโตที่ดีมากเจ้าเนื้อเจ้าหนังให้เนื้อหลายครับนี่อัตราการเรียกเนื้อดีๆครับกินยาหน่อยๆอ้วนก็มูนี่
ครับ
ต้องแบบนี้เลย
ลูกป๋าแสนอุทัยเนี่ยครับเบื้องการยืนเพิ่น คอ
เข่าคอย่นๆขอซูมจังหน่อย
เอิกหนามาก เป็นควายดูกหมูครับเก็บกระดูกได้ดีมาก
แม่นภาษาผู้เฒ่าเพิ่นก็เอิ้นว่าควายดูกหมู
ครับ
บ่มีดูกเลย
เขาตำลาพร้อมครับเพิ่นนี่เป็นควายสองกิมเนี่ย
แม่นบ่นี่ข้างล่างนี่เนาะ
ครับ เป็นควายสองกิมเขาเนี่ยเขาตำราผู้เฒ่าเลย
จะให้เบิ่งให้เบิ่งนี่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 ครับ ตำราผู้เฒ่าครับ
เนี่ยครับ เห็นว่ากล้อง
บ่อยากซูมปานใดครับมันติดเหลือง
อ๋อ <laughs> โอเคครับ
มักน้ำกันเอามาครับนี่พันธุกรรมแน่นๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือบอกเลยครับ
ครับ
อัตราการเลี้ยงเนื้อกินหญ้าหน่อยๆแต่พี่บักคักนี่เจ้าเนื้อเจ้าหนังบ่มีฮอดดูกมีแต่เนื้อกับหนัง
แม่น เนี่ยครับ เบื้องการยืนการเชิดการเคาะเพิ่น
เชิดบุญหูเพิ่น
ครับ
ฟังเขาเปล่า
59,000 บาท
นั่นมา
ต่อบ่ได้อย่าซื้อส่งฟรีภาคอีสาน
นี่ชัดเจนครับ
เนี่ยครับ
ครับตัวต่อไปนะครับ ครับให้ขวัญตัวที่สาม
ตัวที่3ครับ
ตัวผู้ตัวเมียนี่
ตัวนี้ตัวผู้ครับ
ยังรอเลยครับ
ตัวผู้รอๆรายละเอียดเพิ่นเป็นลูกของสร้างอุดรครับ
ครับละเอียดครับ หน้าตา
อายุ8 เดือน รอมาก
หน้าคมหน้ารอ
ครับรอมากครับ
รอเลยครับ
ส่วนสูงอยู่ที่125
แข้งขาเยาวขนาดเลย
ครับแข้งขายาว
เบิ้งครับแข้งขาเยาวลำตัวกำลังมาเลยครับตัวเยาว
ครับ
เยาวครับตัวนี้เยาวสูงแหละอนาคตนี่เบิ้งครับลังหน้าตาเป็นคมคมมาก หน้าตารอ
ครับเขาใหญ่
เขาใหญ่
ครับเบิ้งเขาเพิ่นครับเขาเพิ่นใหญ่ นี่ครับ เขาใหญ่ แล้วก็คมหน้าคม
หน้าคมครับอัตลักษณ์ชัดเจนสวยๆเลยครับ
หน้าผากเปิด แล้วก็ แข้งขายาวครับเบิ้งลำตัวเพิ่น
นะครับเงา
ลำตัวกับแข้งขา
แข้งขาเงาก้อยเพิ่นก็สูง
ครับ นี่ลูก แม่นครับ
เอาเบิ้งไข่เบิ้งไทยนะครับ เพื่อผู้ใดหาไปไว้ถ่า
ครับผมเอาไว้ถ้าจับสัตว์หรือว่าเลี้ยงล้อให้เราเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงก็ได้ครับ
เลี้ยงล้ออายุนี่ไข่ก็สวยครับ
นี่
ถึงเวลาผสมเขากับผสมเองยุคข้อก็ได้ครับเขาจะพึ่งแต่การผสมเทียมอย่างเดียวมันกับบ่ไหวเลยครับบางทีกับผสมเทียมบ่ติดจับสัตว์บ่แม่นไหมครับมีบักผูจักตัวหนึ่ง
แม่นครับ
จับสัตว์เองก็ได้ผสมเองก็ได้ก็ดีนะครับ แบ่งเลยครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้อยู่ที่ 27,000 บาท
พอซื้อมาก
ต่อได้อีกครับ
พอซื้อมากครับเพราะว่าพันธุกรรมพอดีแข้งขาลำเนื้อลำตัวพอดี เราก็เป็นควายหู้ครับควายผูน้อยหันเอาไปแต่น้อยอย่างที่มันจับได้ใบได้มันหู้ครับมันหูจักเจ้าของ
ครับ
มึงครับ
27,000 บาทต่อไปได้อย่าซื้อคือเก่าครับ
งามนี่ครับเป็นควาย
ส่งฟรี
พอซื้อเลย20,000 กว่าครับเบิ้ง
นี่ครับ
ลำตัวดีมาก ถ่ายสวยแข้งขาดียืนดีแข้งขาเงาเลยครับเบิ้งยืนเชิดดีเบิดดีหนาคม
หัวเบาครับ
หัวเบา
นี่ขนาด บ้านได้ฝึกเลยครับ
เบิ้งเขาบ่เห็นอย่างไรในเขาจับตะเสียกเบิ้ง
หัวเบา
หนาเลี้ยงมากครับนะครับตัวต่อไปเลยครับ ตัวที่4ครับฮ้อยขวัญรายละเอียดไหมครับ
ตัวที่4ครับรายละเอียดเป็นแม่เผือกครับ
อายุประมาณใดครับเนี่ย
อายุ สิเข้า2 ปี
ถือว่าไปเลี้ยงล้อถ้าผสมเลยครับ
อีก ครับอีก2 เดือนอีก2 เดือนสิเต็ม2 ปีครับ
เบิ้งครับขอซูมเบิ้งผิวพรรณผิวพรรณดีเลยล่ะเกลี้ยงไม่ร้อยเลยครับ
ผิวพรรณดีครับโตเพิ่นนี่เป็นลูกของเบิ่มพันล้านครับ ลูกเบิ่มพันล้านกับ แม่เผือก ครับเพิ่นได้ออกมาเป็นเผือกครับ
ออกมาเป็นเผือกได้เจ้าเนื้อเจ้าหนังพร้อม
ครับ
เลยได้เรื่องทั้งเบิ่มพันล้านเนาะเรื่อง
ครับ
กระดูกโครงสร้างลำเนื้อลำตัวที่ smooth สวย เราก็มาใส่กับแม่เผือกเลยได้สีแม่เผือก มาใส่ตัวนี้เลยได้ทั้งเนื้อทั้งหนังได้ทั้งเผือก
แม่นมันจะได้เนื้อหนังครับเนื้อหนัง
แมน เนื้อหนังดีนะครับเอาย่างครับ
ครับ
ผู้ใดเลี้ยงไปถ้าเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับควายเผือกตัวดีๆงามๆผิวสวยๆครับ
เนี่ยครับ
อางๆ
เบิ่มพัน่ล้านบวกกับแม่เผือก ครับ บ่ค่อยเห็นเนาะครับ
เบิ่งครับหน้าตาเพิ่น
นี่ครับ
ผิวพรรณเพิ่นก็ดีครับดี ออกเผือกไฟๆขาวๆนี่ครับเบิ่งซูมให้เบิ่งน้อยหนึ่งครับ
แม่น
สายอนุรักษ์ครับ
ครับ เห็นเขาเป็นอย่างซี่บางคนมันที่ว่าเขาเพิ่นนั่นก่อมบ่แม่นนี่ครับเดี๋ยวมันสิออกมาเรื่อยๆครับเพราะว่าแม่เพิ่นนี่เป็นควายเขาตาก
ห้อยผู้เฒ่าเพิ่นคือมักแต่ควายเขาทรงนี่ไหม
ๆ <laughs> ครับ
ห้อยผู้เฒ่าไปว่าเขาเสาสีรอบๆจังน้อยเพิ่นบ่ได้มักปานใดดิไอ้ม่วนเขากลางสมัยใหม่นี่เอาว่าผู้เฒ่าดิครับอันนี้ผมได้ยินมากับหูเพิ่นเลยดิ
ครับ
เพิ่นมักเขาทรงโบราณ
ผู้เฒ่าเก่าเนาะ
ผู้เฒ่าเก่ามักทรงโบราณทรงสมัยเก่า
ครับว่าแม่เพิ่นเป็นเขา ตากๆเขาออกมาตากๆยาวๆทรงคาราบาวครับ
แบ่งนะครับฮ้อยขวัญตัวนี้
ตัวนี้แบ่งอยู่ที่ 45,000 บาทครับ
45,000ครับ
ครับ
เอาไปเลี้ยงล้ออายุถ้าผสม เอาไปเลี้ยงถ้าเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เสริมบารมีก็ได้ครับเลี้ยงเรียนน่ารักน่ารักครับ สายเผือกนี่ครับสายอนุรักษ์
ต่อบ่ได้ยาซื้อคือเก่าครับส่งให้ฟรี
ขาวใสลำตัวยาวดวงใหญ่ดี
ภาคอีสาน
นี่ครับ เขามีอีกปะ
มีครับ
อ่ะครับมาเลยครับ ตัวที่5ครับฮ้อยขวัญ
ครับ
ละเอียดไหมครับ
รายละเอียดตัวนี้เป็นตัวผู้ครับ เป็นลูกของเก้าเจริญ
ลูกชายเก้าเจริญ
ครับ อายุ18 เดือนสิเข้า19 เดือน
สูงเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
สูงอยู่ที่138ครับตอนนี้
สายอ้างสายเจ้าเนื้อเจ้าหนังกระดูกแข้งขาใหญ่เลยครับ
ครับ เนี่ย
ลำเนื้อลำโตดีเลย
เนื้อหนังดีครับ เบื้องหน้าตาเพิ่นครับรูปล่อเลยล่ะคอไง
พูดนะครับ
นี่ครับเลี้ยงธรรมชาติครับ
คอใหญ่ โหครับ หล่อมาก
เนี่ย
นี่ครับ โอ้ยืนเฉิดดีขนาด
นี่ครับ บ่ได้จับครับนี่คือ
เพิ่งครับ พูดละ
ยืนเองครับ
หล่อมากครับกระบาลเขาเปิดกว้างโค้นเขาใหญ่หน้าตาล่อครับสีออกดอกแล้ว เออสิไปอยู่ห้องไหนห้องหาเจ้าของตี
<laughs>
นี่ครับเบิ้งครับช่วงไล่หนาเพิ่นหนา กว้างแข้งขาดีคอขาดีครับ
อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนครับเนื้อหนังดีมาก
สีดอกเล้าครับตัวนี้สีดอกเล้า
ครับ ที่สำคัญรูปหล่อ
ห้องหาเมียห้องหาเมีย
ครับ
เอาเบิ้งด้านข้างอีกฟังนี่ครับยางไปเบิ้งไทยเบิ้งไข่น้ำครับ เบิ้งกันทั่วๆเลยครับ
นี่ครับรับประกันตำหนิ
เบิ้งครับ
ใกล้ใช้งานได้แล้วครับ
หนึ่งครับ งามตำลามตำลามเลย หนังหลวมหลวม เจ้าเนื้อเจ้าหนังครับบ่ผิดหวังครับเอาไปทำผสมอยู่ข้อก็ได้เจ้าของก็ได้หรอครับตัวนี้
ครับ
แบ่งก็ได้ครับพี่ขวัญ
แบ่งที่ 55,000 บาทครับ
55,000ครับเบิ้งครับ
ต่อได้คือเก่า
รอเลยครับเพิ่นได้กินตัวเมียเป็นสัตว์ทะเล
ครับสงสัยเป็นสัตว์อยู่แถวแถวนี้ครับอยู่ฝากทาง
นี่ครับเบิ้งครับ กระดูกแข้งขาใหญ่อ้างหนาลึกหนังหนาซ้ายใหญ่ครับตัวนี้รูปล้อ เขามีเปิดอีกวะครับ
มีครับอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งครับมา เลยครับ นะครับตัวสุดท้ายปิดท้ายรายการผูล้อ
ใช่ครับ
หู
เป็นเผือก ตัวนี้เคยลงให้ลงเที่ยนึงแหละครับลงเมืองเที่ยนึงแล้วล่ะเพิ่นหลุดมาจำครับก็เลยลงให้เบิ้งว่า พอมันมีผู้สนใจ สนใจหลายอยู่วันนี้เพิ่นบ่ทันนะครับก็เลยลงให้เพิ่นเบิ้งใหม่
เอาไหมครับเปิดราคาไหมมือนี่
เปิดราคาให้ไหมเลยครับ มือนี่
ผิวเป็นเกี้ยงเกี้ยงขาวๆขึ้นก็คลิปที่แล้ว
ครับเพราะว่า เพิ่นอาบน้ำได้มื้อนี้
เพิ่นได้อาบน้ำครับ มื้อนั้นเป็นนั่นบ่เกี้ยงมาได้มื้อนี้นี่ สวยครับล้อครับมื้อนี้
ครับนี่
แล้วก็เป็นใหญ่ๆขึ้นไหมครับตั้งตาอยู่อาทิตย์เดียวนี่ครับ
เป็นลูกของเงินอุทัยครับ บวกกับแม่เพิ่นนี่เป็นลูกของแก้วฟ้าแม่เผือก เพิ่นได้ออกมาเผือกครับ
เผือกเราได้ดูกไง
ครับ
ได้อ้างได้ลึกได้ลำตัวที่ดีมาก
เจ้าเนื้อ แล้วก็เป็นควายที่เชื่อง เลี้ยงง่ายความครับ
โห
สูงอยู่ที่144 45ข้างหน้าข้างหลังเพิ่นนี่ไป147 48แล้วล่ะครับ
อายุประมาณไหนครับเนี่ย
อายุที่เขา2 ปีครับ
2 ปี
บ่ถึง2 ปีอีก2 เดือน
เอาว่าเอาไปผสมรับจ้างหาเงินได้เลยครับ
ฟันน้ำนม
ขอเบิ้งไทยเบิ้งไข่นะครับควายระดับนี้เขาเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ครับ
ตัวนี้ไข่สวยครับ รับประกันไข่สวยเลยตัวนี้
ไข่สวยไข่ตรงดีไข่ใหญ่ดี
ครับ
เห็นบ่ครับ
อย่าลูกย่า
ค่อยๆเบิ้งครับนี่
อยากกัดเพิ่น
เบิ้งครับโอ้โหไทยเต็มเต็มเนื้อหลายๆเบิ้งไทยกว้างภูหางยาวเลยคอครับ
ไทยงาม ไทยสวย ครับ
เอาเบิ้งหน้าตรงๆครับมาเนี่ย หน้าล้อมาก
เนี่ยครับ
สไตล์พอไปเลย เบิ้งกับกระบาลเปิดกว้างโค้นเขาไง
เนี่ย
เดี๋ยวขอซูมจังหน่อย
ข้างหน้า
เพราะว่าข้างหลังเขาแจ้งครับ หล่อมาก เผือกฝ่ายตัวเพิ่นออกเผือกฝ่ายสีขาวเลยครับ
ครับเพิ่นกำลังสิสัตว์ขึ้นครับตอนนี้คือการเจริญเติบโตเพิ่นพัฒนาการเพิ่นตอนนี้ไปค่อนข้างที่สิดีอยู่ จากที่เคยเห็น เพิ่น2 เดือนที่แล้วครับเราไปเห็นอีกเทื่อนึง ก็เลยตัดสินใจซื้อเลยครับ
FC ลองไปเบิ้งคลิปที่แล้วนะครับเรามาเบิ้งใส่คลิปนี้นะครับผมว่าคลิปนี้ตั้งตาแห้งเรื่องผิวพรรณเพิ่นดีขึ้นแล้ว เบิ้งเป็นเต็มขึ้นไหมครับ เบิ้งครับ หล่อมากครับกระดูกไงเข่าคอดีสำหรับควายเผือกพ่อพันธุ์ผมว่าหายากนะครับ
ครับ
ตัวดีๆหล่อๆเปิดแบงค์อะไรครับฮ้อยขวัญ
มื้อนี้เปิดราคาไหมครับราคารูดมาจำ 77,000 บาทครับ
หล่อมากครับ
เราก็ต่อได้อีก
เบิ้งครับโอ้โหเป็นสี่เหลี่ยมเลยไหม
ครับผม
หนาตันจื้อลือเลยเอาเขามาเบิ้งกันครับ
เนี่ยครับ
หล่อมากเอาไปเลี้ยงเหรียญเอาไปเลี้ยง เสริมบารมีเลี้ยงหล่อๆยกคอกรับรองบ่ผิดหวังครับตัวนี้
ไงแน่นอนตัวนี้150กว่า มีแต่160ละ
ควายเผือกมันถือว่าหายากครับส่วนสูงใหญ่ๆหนา
ๆแล้วกาลูกเงินอุทัยเป็นเผือกนี่หายากขึ้น
แมนแมนแมน
ครับ
ลูกเงินอุทัยเป็นเผือกหายากครับ ครับฮ้อยขวัญฝากเบอร์โทรโปรโมชั่น สถานที่ตั้งเขาครับ
สถานที่ตั้งอยู่ บ้านกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับ
เบอร์โทร
โทรศัพท์ 093-443-2267 ครับ
นี่เป็น ID ไลน์พร้อม
หลายเบอร์กับเบอร์นี้ครับ
นี่ครับซื้อขายสบายใจครับบ่สะดวกม้าข้อกะโอนมาจำที่เหลือเจ็บปลายทางครับรับประกันบ่ต้องไปเสียค่านั่นค่านี่หรอกครับซื้อฉากผ่านช่องนี่โอนจะวางมาจำได้ควายแน่นอนครับ
รับประกันฮอดบ้านแน่นอนครับ
โตจริงเพิ่นอยู่นี่ครับบ่ต้องห่วงครับบ่ต้องห่วงว่า
จำเรา นอนหลับครับ <laughs> รับประกันครับที่นี่
ตรงปกทุกตัวรับประกันวางงามครับงามก็ในกล้องอยู่แล้วล่ะครับตัวจริงเขาได้จับได้บายได้รูปได้ค้ำมาเบิ้งครับสะดวกเชิญที่ทอกที่ฟาร์มครับมีให้เบิ้งหลายตัวก็นี่ มีทั้งพ่อพันธุ์มีหลายตัวครับมีหลายตัวเขามาเบิ้งได้เลยครับ นี่ครับ ซื้อขายเขาก็มีเอกสารซื้อขายให้สบายใจครับซุมื้อนี้มีดราม่าเรื่องการซื้อขายมีอาชีพหลายบ่ห่วงครับซื้อผ่านช่อง
ครับ
บ่มีครับ เห็นกันซุมื้อ
เพราะว่าขายอยู่ประจำ
ขายอยู่ประจำคิวประจำของฮ้อยขวัญเพิ่นก็ทุกวันเสาร์ครับบ่ห่วงครับ
ยกเว้นสิเป็นตัวปลอมเด้อคันยุ่งซี่คือสิว่าเป็นตัวปลอมหรอก
<laughs> จับได้ใบได้ยินเสียงไหมครับสิตัวปลอมมันจะใส่ครับนี่
<laughs> คือสิว่าไม่ผู้อยากเป็นนะครับ
<laughs> ซื้อขายสบายใจครับหายห่วงครับเบิ้งให้มักอยากให้ดึงตลับเมียนให้วิดีโอคอลมาครับจัดให้เบิ้งเอาจนพอใจครับ โอเคครับฝากพ่อพี่น้องเอาเบิ้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับขอบคุณฮ้อยขวัญครับ
ครับขอบคุณครับ